หนึ่งเมษายน สองห้าหกแปด วันนี้ครับ เดี๋ยวเราได้รับเกียรตินะฮะจากค่ายหนังจังก้านะครับ เรียนเชิญไปในงานเปิดตัวภาพยนตร์ The Stone พระแท้คนเก๊นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศหนังกับเรื่องราวในนั้น มีเรื่องราวเขาเล่าถ่ายทอดเกี่ยวกับ วงการพระเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็เป็นการเรียนเชิญรอบพิเศษมีทั้งแขกที่เป็น วี ไอ พี แล้วก็เซียนพระ นะครับหลายๆท่านนะครับ ก็ไปร่วมชมกันด้วย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในงานพร้อมกับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้กันว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดร้านก่อนนะ ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวสาย ร้านพระเครื่องสุวรรณกรครับ เราเป็นร้านที่ทั้งรับเช่าแล้วก็ให้เช่าพระเครื่องนะครับ ใครมีพระสวยๆ อยากได้เงินสดส่งมาขายเราได้ ออฟไลน์เรามีร้านอยู่บนพันทิพย์งามวงวานชั้นสองนะครับ ในส่วนของช่องทางออนไลน์เรามีทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ หรือที่เราไลฟ์หลักอยู่ก็คือ Facebook ครับ ในเวลาบ่ายสาม สามสิบสามนาทีไปจนถึงตีสาม สามสิบสามนาทีในทุกวันเสาร์และวันจันทร์ครับ และหนึ่งช่องทางครับ ใครมีพระสวยๆ อยากขายก็สามารถแอดไลน์ครับ Official ของเรานะฮะ at swk ครับ dot a m u l e t ครับ ฝากติดตามความเป็นมาตรฐานของเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะครับ อ่ะแล้วตอนนี้เราก็กำลังเดินทางจากที่พันทิพย์งามวงวานนะครับ ไปที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามีที่ปลายทางเรามีนัดกับพี่ออสไปที่นู่นด้วย ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบพระคุณทางทีมงานของจังก้าด้วย ผู้สร้างหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ให้เกียรติเรียกว่าเชิญทีมงานเราทั้งทีมไปเลยนะครับ ไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยกับพี่เป้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีโอกาสได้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 คุยกันนอกรอบด้วย แล้วก็ได้ถ่ายรายการพี่เป้เรื่องรายการโคตรเซียนไปด้วย ถ้าใครได้ชมไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ผมชื่นชมจากใจจริงๆนะ เขาเป็นศิลปินที่มากความสามารถ แล้วก็ในการสร้างหนังเรื่องนี้ถ้าไปฟัง story เขาจริงๆเนี่ยเขาเอาตัวเองเนี่ยลงไปอยู่กับ การสัมผัสบรรยากาศจริงๆ วงการเซียนพระจริงๆ วงการพระจริงๆ ว่า บริบทของเซียนพระแต่ละคนเป็นยังไง มีคำศัพท์ มีรากเหง้า มีวิธีคิดอะไรยังไง นะครับ แล้วก็เรียกว่าฝังตัวอยู่เกือบสี่ปีเลย เพื่อที่จะมาเขียนบทเรื่องนี้นะ ผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่น่าดูมากๆนะ แล้วก็มี story ที่ที่เขาเรียกว่าเข้าถึงคนที่ เรียกว่าอยู่ในวงการพระแบบจริงๆเพราะนั้นเชิญทุกคนไปดูกันนะเดี๋ยวผมเองก็จะไปดูแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวจบผมก็จะมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับระหว่างนี้เองก็เดี๋ยวเดินทางกันไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าหนังเรื่องนี้นะครับในโรงที่ฉายเนี่ยเขาจะสื่อสารวงการพระออกมาในทิศทางไหนในรูปแบบไหนนะแต่ผมมั่นใจมากว่าดารานักแสดงเนี่ยอย่างเช่นพี่เออคุณนพพลโกมารชุนนะครับหรือว่าฮิวโก้นะครับหรือว่าจะเป็นพี่จ๋ายไทโรสมิธรวมกระทั่งถึงทางพี่เป้เองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ดารามากความสามารถอยู่แล้วนะครับจะเรียกว่าดาราก็ไม่เต็มปากซะทีเดียวเพราะหลายๆคนมีความเป็นศิลปินผมใช้คำว่ามีเป็นศิลปินมากความสามารถทุกๆท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าดูมากๆเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันในโรงว่าวันนี้บรรยากาศเป็นยังไงนะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่สยามพารากอนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็นัดเจอพี่ออสไว้ก็
ครับ
น่ะ เจอกันเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเราอยู่ในจุดที่เรียกว่าอยู่หน้าโรงละ
ครับ
เดี๋ยวขวามือก็ต้องไปทำการลงทะเบียนกับจุดลงทะเบียนนะพี่ออสนะ
ลงทะเบียน ครับผมครับ
ก็ต้องบอกว่าตะกี้ขึ้นมาคนทางฝั่งนู้นเนี่ยเต็มเลยนะอ่านะครับก็น่าจะมีแขกที่มาร่วมในงานวันนี้เยอะมาก เดี๋ยวไปรอชมกันแล้วกันว่าภาพบรรยากาศในงานเป็นยังไงแล้วก็วันนี้จะเจอใครบ้างพี่ออสน่าจะมีมาหลายท่านนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตะกี้ข้างล่างผมเจอพี่ตูนบางบัวทองมาแล้ว
เอาเหรออ๋อ
เออนั่งอยู่ข้างล่าง
โหเสียบ้างหลายท่านเดี๋ยวมาติดตามกันดีกว่า
นะครับก็มีเซียนพระหลายท่านแล้วก็ลานจอดรถกี้ผมเจอละ
เจอใครครับ
จอดรถอยู่ข้างๆกับพี่บอยท่าพระจันทร์
อ๋อพี่บอยนะ
อ่าแล้วก็พี่หลังแม่กองผมเห็นรถแกอยู่นะครับ
ครับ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 ได้ครับได้
ก็เดี๋ยวน่าจะไปเจอกันกับอีกหลายๆท่านเลย
ครับผมครับ
นะครับเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันไป
ได้ครับ
ก็ได้ตั๋วเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะวันนี้ครบทีมงานเลยทั้งหมดห้าท่านนะครับไป
ครับผม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในกัน นี่ต้องบอกว่าเป็นคนดังของวงการพระเครื่องชั่วโมงนี้เลย
ครับผม
นะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้บรรยากาศคนในงาน
เอ่อร้อนมากค่ะ
ร้อนมากเออจริง
<laughs> เยอะค่ะ คนเยอะมากใช่
เนาะ คนเยอะมากนะบรรยากาศคนมาร่วมงานเยอะมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าน่าจะมีร่วมอยู่ในเฟรมหนังเรื่องนี้ด้วยป่ะครับ
เอ่อไปออกประมาณหนึ่งวินาทีค่ะ
หนึ่งวินาที
ห้ามคลาดสายตา
โอ้โหเอาแล้วต้องสังเกตดีๆเลย
ตัวนี้เซลล์อยู่นะคะ ลดราคาได้หน้าเฮียเซ้งด้วยค่ะ
เห็นแล้วอยากจะตัดมือคนออกแบบ
แต่ว่าพี่เป้พูดถึงน้องไหนมากในหนังเรื่องนี้นะครับเอามาเอามาเป็นเป็นพล็อตในเรื่อง
อ่าครับใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
พี่เป้ก็พาน้องละอายมาเวิร์กช็อปค่ะมาให้ดูพระจับกล้องยังไง
อ๋อ
จับพระยังไงอะไรแบบเนี้ย
ใช่เห็นพี่เป้บอกว่าถ้าจับกล้องนี่มาจากน้องไหนเลย
ใช่ อ่าเราต้องสะบัดกล้องออกได้
นี่โอ้โหท่าสะบัดกล้องมีท่าโชว์นิดไหม
<laughs> ถ้าสะบัดกล้องก็คือบอกน้องว่าเราหยิบมาเราเดินสนาม
เออ นี่เป็นไงครับ อ่า
เราหยิบมาปุ๊บเนี่ยเราต้องดูพระได้เลย
อ่ะปุ๊บ นี่
ใช่
โอ้โอเค
ค่ะเราต้องแบบหยิบมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าส่องได้เลย
อ่า
ประมาณนี้ประมาณ
วันนี้หนาแน่นไปด้วยเซียนพระเลยนะ
ครับพี่ครับ
อีกหนึ่งท่านที่เรียกว่าเป็นบุคคลที่ร่วมอยู่ในเฟรมของหนังเรื่องนี้ด้วยสองท่านเลยไหมรู้จักทั้งสองท่านเลยอ่ะตื่นเต้นไหมตอนไปถ่าย
ใช่ ครับผม ก็นิดๆครับพี่
แต่ว่าก็มีออกกล้องอยู่แล้วนะ
ออกออกครับออกผมผมก็เดิน
อ่าจริงๆก็เป็นทีมงานที่
เดินกับพี่บอยในในฉาก
ที่ อ๋อเดินอยู่กับพี่บอย
เดินเป็นทีมงานของพี่บอยทัพจันทร์
อ๋อ แล้วเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ กับหนังเรื่องนี้
ก็น่าน่าน่าติดตามครับพี่ก็ฝากติดตามด้วยครับผลงานคนไทยต้องสนับสนุนครับพี่
น่าติดตามนะ อ่าโอเค ครับ วันนี้สวัสดีพี่เอ๋ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
เดี๋ยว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 อ่าเดี๋ยวขอค่าค่าตัวเท่าไหร่ครับอ๋อ
อ่าวันนี้บรรยากาศ งบผมเนี่ยไม่อั้นผมไม่มีเลย
ฮะ มันต่อเลย
<laughs> ไปต่อเลย ครับพี่เอ๋ได้ได้ร่วมแสดงในในเรื่องนี้ด้วยไหม
อ่าใช่ ใช่รวมรวม
โอ้โ
รู้สึกอ๋อ
รวมใช่
โอเค
หนานเลย บทนานได้ฉากยาวเลยครับ
บทนี่
อ่า
หลายฉากเลย
ห้านาที
ห้าทีโอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
นี่ถือว่านานสุดในกลุ่มเลยนะ
ถือว่านานกว่า
ใช่ครับนะครับไม่รู้
นานกว่าพี่แจ็คอีกพี่แจ็คบอกประมาณวิสองวิ
อ๋อ อ๋อ
โอ
ห้านาทีได้
โอเค
้
ประมาณสองสองชั่วโมงสามชั่วโมง
ครับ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 
อ่าเดี๋ยวต้องรอติดตามเลยว่าพี่เอ๋ออกช่วงไหน
ครับ
เออ
อ่าแล้วแสดงอะไรยังไงบ้าง
ครับผม
ผมบอกเลยว่าหนังคุณเป้เนี่ยนะ
นะครับ อ่า
ไม่น่าดู
เอ้าทำไมพี่
รอบเดียว
อ๋อไม่นะโอ้โห
อ๋อ
โอ
ใจหายแวบเลยกี้
ผมเชื่อเลยเป็นหนึ่งท่านนะที่ทำให้คนที่รู้จักพระเครื่อง
เออ เออ เออ
นะครับติดตามจากคลิป
จริงจริงจริง
อ่าจากจากคลิป TikTok ของพี่เอ๋เนี่ยทำให้มีคนสนใจในพระเครื่อง
จริง ผมนี่เอฟ ซี เลยนะ
นี่ผมผมผมนี่ผมพูดด้วยความจริงคนเจอหลายท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องพระแต่เขาจำพี่เอ๋ได้
จริง เอา
โอ้คุณแจ็คต่อเหมือนรู้ทุนเลยอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรพี่
อืมอ่ะแบ่งคุณแจ็คไปแล้วกัน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง influ ที่
ครับ
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับวงการพระเครื่องแล้วก็ทำให้ดูวงการพระเครื่องเข้าถึงง่ายขึ้นด้วย
ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพี่เอ๋ก็ด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ
อ่าวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ปลุกกระแส วงการพระเครื่องในสายของหลวงปู่โต๊ะให้เรียกว่าเป็นที่รู้จักของคนเล่นพระทั้งบนโลกออนไลน์แล้วก็โลกออฟไลน์ด้วย
ครับผม ครับผม
วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ค่ะพี่ต้นสวัสดีค่ะ
ครับผม
ภาพภายในงาน
อืมคนเยอะมากนะคะ
ครับ
แต่บอกเลยวันนี้เรามาในธีมคนแท้พาแท้
อ่าโอเค
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
โอเค
เราไม่พาเก๊นะ
อ่า
เราเป็นคนแท้พาแท้ค่ะแต่เรามาดูหนังคนเก๊พาแท้อ่ะอย่างเงี้ย
พาแท้ด้วยอ่า อ่าโอเคโอ
ค่ะ
ครับผม
เคนะครับบรรยากาศในงานคนเป็นไงฮะวันนี้เยอะเนาะ
เยอะนะได้ข่าวว่าทั้งโรงเนี่ยมีโรงหนึ่งคือมีแต่เซียนพระเลย
ครับผม
น่าจะเรียนมาเลย
เราน่าจะไปเจอกันในโรง
อ่า
ครับได้ครับใช่พี่เป้พูดถึงคุณ
แน่นอน
ครับครับ
ดา ในหนังเรื่องนี้เพราะพี่เป้เนี่ยเอามาทำเป็นพอร์ตนะครับเป็นพอร์ตใน
อ่า ใช่จริงๆถือว่าเป็นเมนของตัวละครหลักด้วยซ้ำ
เป็นอ่าใช่เลย
คือจริง ๆ ที่ดูตัวอย่างอ่ะตอนแรกก็
ครับ
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอ่าพอเรื่องมันเป็นเราหรือเปล่า
ครับ ครับ
แต่พอเห็นว่าคุณพ่อเป็นเซียนพระเฮ้ยแม่งเราวะวะ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าจริง ๆ คุณพ่อก็เป็นเซียนพระ
ครับครับ
ครับ
พี่ต้น
ครับ
ครับ
กับอ่ากับพี่น่าจะ
ครับ
ใช่ใช่ใช่รู้จักรู้จัก
รู้ว่าเออเป็นเซียนพระที่สมัยก่อนก็เป็นกรรมการหลวง
มีชื่อเลยใช่มีชื่อ
ครับครับ
ปู่โต๊ะเลยใช่ค่ะใช่
เลยมีชื่อเลย นะครับแล้วก็วันนั้นเนี่ยพอดีเราก็ได้สัมภาษณ์พี่เป้อารักษ์ในรายการโคตรเซียนด้วย
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วก็ story ส่วนหนึ่งจาก
อ่า
นักแสดงนำก็มาจากคุณดาด้วยนี่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เป็นเกียรติมาก
วันนี้ก็ได้เจอตัวจริงแล้วนะอ่า
โอ้ยเราเจอกันบ่อยฮะ
อีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับโปรดิวเซอร์ยุงนะครับสวัสดีนะครับต้องบอกว่าเป็นไงครับบรรยากาศวันนี้ครับ
โอ้ดีใจดีใจกับเป้อารักษ์แล้วนักแสดงทุกคนเลยเพราะว่าผมว่าเป้เขารอมาห้าปีครับผม
ครับ ครับ อ่า
ตั้งใจมากเนาะ
ครับแล้วก็เห็นล่าสุดเพิ่งได้กับพี่เป้ร่วมงานกันด้วยไปร่วมงานบุญกัน
เป้ไปช่วยประมูล
โอ้โห
หาปัจจัยในการสร้างพระธาตุโนนเสาเอให้กับหลวงปู่ศิลา
อนุโมทนาบุญเลย
ใช่ครับ
วันนี้จริงๆคุณแม่ผมอยู่ในงานด้วย
อืม
ก็มาโทรมาเล่าให้ฟัง
อ๋อผู้ชายคนนี้หน้าเขาหล่อนะ
ครับ
ใจแม่งหล่อหน้าโอ้โห
จริงโอ้โหเรื่องเรื่อง
จริงจริงครับจริงจริง
จริงพระเอกคนนี้คือใจบุญมาก
นี้จริงเรื่องนี้จริงเรื่องนี้จริง เรื่องนี้จริงเรื่องนี้เห็นด้วยเลยนะครับ
ก้าวแรกของเขาจากพระเอกเนาะพระเอกเขาพิสูจน์หมดละ
ครับ ครับ
นี่คือก้าวที่เขาจะกำลังจะ up level
ครับ
ครับผม
ผมฝากให้พี่น้องชาวไทยช่วยกัน
ครับ ครับ
เปิดโอกาสให้เป้อารักษ์แล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้ทะลุ
ครับ ครับ อ่ะ
ครับผม
ทะลุเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ให้เขาเป็นผู้กำกับคนใหม่ของวงการบันเทิง
ครับโอ้โหนี่เรียกว่าพลังงานบวกแบบเต็มๆนะวันนี้เดี๋ยวไปเอาใจช่วยแล้วก็ไปรอดูหนังเรื่องนี้กันว่าสนุกขนาดไหนครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้บรรยากาศเบื้องต้นเป็นไงบ้างครับ
พี่ยุงขอบคุณครับ
มีแต่เบอร์ใหญ่ๆมานั่นเลยแต่ผมเห็น
ใช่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 
teaser แล้วโอ้โหโคตรน่าดูเลยอะ
น่าดูเนาะ
น่าดูมาก
เนาะ
ตอนนี้อยากดูแล้วเนี่ย
พี่นัทได้คุกกี้พี่เป้อยู่ด้วย
ได้ครับ
ให้พูดถึงสักนิดนึงครับ
คุณเป้เป็นคนทำอะไรจริงจัง
ครับ
แล้วก็พยายามยังบทเนี่ยห้าปีในการศึกษาและ
ครับ
research
ครับ
แก้บทถึง สิบหก ครั้ง
ครับ
มาดูสถานที่จริงอีกทั้งเปรียบเทียบนักแสดงแล้วก็มีทั้ง
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าแกพยายามสอดแทรกเรื่องราวของความเป็นจริงในวงการพระเครื่องทั้งอดีตและปัจจุบันเข้ามาอยู่ในหนัง
อ่า อ่า ครับ
คนดูผมว่าถ้าท่านดูนะครับ
ครับ
แล้ว พินิจพิเคราะห์สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่า
อ่าน้องพัดเลยน้องพัดน้องพัด
จริง ครับ
อ้าว
อ่านี้
นี่นี่น้องพัดนี่สายตรง
ครับ
นี่ทีมงาน
โอ้
โอ้สายตรงสายตรงสายตรง
หลวงปู่มหาศิลาครับ
ห้อยห้อยมาอยู่ครับ
โอ้โหนี่สุดยอดเลย
นี่นี่นี่แต่ที่สำคัญวันนี้ถูกหวยกับองค์พ่อสามแสนกว่า
โอ้โห
ถูกสามแสนวัน
นะ
เนี่ยนะ
ถูกลอตเตอรี่สามแสนกว่า
นี้
โอ้โหวันนี้เลยอัปเดตเลย
วันนี้โอ้ เขาเขาเป็น
หนุมานหมื่นหินครับ
เพราะว่า
นี่ก็เป็นผู้สร้างหนุมานหมื่นหิน
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะ
ใช่
อืม
นี่หวยประกาศแล้วถูกหวยเลยสาม
ถูกแล้วถูก
ร้อยห้าสิบเอ็ดใบ
แสนกว่า โอ้โห
ถูกร้อยห้าสิบเอ็ดใบ
แล้วก็องค์พ่อด้วยครับองค์พ่อด้วยองค์พ่อ
โอ้โห
เออค่อยๆประกาศ
องค์พ่อจตุคาม
ท่านนี้ผมบอกว่าผมชื่นชอบผลงานเขามากๆนะครับ
ครับผม
สำหรับคอนเทนต์ที่ทำให้รู้สึกว่าพระเครื่องเข้าถึงง่ายขึ้นนะ
อืม
สวัสดีพี่ตูนบางบัวทองด้วยครับนะ
สวัสดีครับพี่ตูนครับพี่ตูนบางน้องครับ
ตะกี้แอบเจอข้างล่างมาแล้วรอบหนึ่ง
ครับผม
นะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับบรรยากาศมาในงาน
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมมาเจอแต่พวกพี่ๆเซียนพระที่แบบเราเคยเห็นในคลิปหรือว่าเคยเดินเจอเขาตามตู้สมัยเราเอาแบบไปไปจิ้มขายเขาไงครับผม
ตื่นเต้นเนาะ นะ ครับ อ่า ไปอัดเขาไหมเคยไปอัดเขาไหม
ผมว่าก็น่าจะมีนะเพราะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งผมเคยขายไปแล้ววันนี้เจอหน้าไม่มองหน้ากันครับผมน่าจะน่าจะเคยโดนเหมือนกัน
เขาไม่มองหน้าเราหรือเราไม่มองหน้าเขา
เราไม่มองเขาครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาสะกิด
ครับผม
เดี๋ยวเขามาคืน <laughs> story หนังเรื่องนี้จากจากที่ผมดูแค่ title สั้นๆนะ
ครับครับ
ผมว่าผมส่วนตัวผมผมว่าน่าดูอ่ะ
นะ
แล้วก็ยิ่งการตัดต่อการใส่ sound การใส่เสียงอ่ะมันดูเร้าใจอ่ะมันดูเหมือนแบบเหมือนเป็นเรื่องแบบเหมือนเป็นเกมอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่า เนาะ อ่า
ครับผมครับ
แบบการต่อสู้กันระหว่างคนที่มีความรู้กับคนที่มีความรู้มาสู้กันอะไร
อ่
โอ
ประมาณนั้นไงครับ
าแจ๋วเลย
ใช่ใช่
้ดีครับ
นะ
ใช่
ดี
แล้วนี่เดี๋ยวผมผมจะรอดูคลิป ของพี่ตูนนะ
ครับ
ที่เรียกว่าเดี๋ยวจะมีการเขาเรียกว่าพันสถานการณ์อ่ะมี
ครับ
ครับผม
การล้อทุกเหตุการณ์
ครับ
อ่าใช่
เดี๋ยวจะรอดูเลย
เดี๋ยวผมคิดดูแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอ่าผมจะเป็นน้องอาอายด้วยและเป็นพี่จ่ายด้วยแล้วเป็นเป็นสามสี่คน
ไปโอ้โห
ครับ
เลยครับ
อุ้ยวุ่นแล้ว
ผมครับ
จะเป็นแบบฉากแรกที่มีพี่ที่มีเสียโบ๊ทแล้วแบบว่าเห็นเสื้อตัวนี้ไหม
โอ้โห อ่านี่
ที่โดนลงขันอ่ะ
อ่าฮะ
ผมจะเปลี่ยนเป็นเห็นกางเกงตัวนี้ไหม
โอ้โห
แล้วขึ้นมาที่โดนลงแขกอ่ะ
โอ้โหวุ่นแล้ว
แล้วก็ตัดไปหนุ่มน้าหนุ่มน้า
นอกจากหนังเรื่องนี้น่าติดตามแล้วแค่คอนเทนต์ที่เขาคิดก็
ครับผม ครับ
น่าติดตามเช่นกันนะฮะเดี๋ยวไปติดตามด้วยกับตูนบางบัวทองด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ตูนครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่ตู
สวัสดีครับ
พี่ขอบคุณครับครับ
นครับครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บนี่พี่ดีเจอราร์ดนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าผมติดตามผลงานในโฟคิงเลยนะตอนนั้นเล่นบทเด็กบ้านได้ตีได้บทแตกมากๆ
โอ้ ขอบคุณมากครับผม
ไม่เอายาหยีจะกลับกันแล้วเหรอจ๊ะ
สุดยอดโอ้โหเล่นแล้วดูยังมีอารมณ์เลย <laughs> นะวันนี้บรรยากาศครับมาร่วมงานกับ
ใช่ครับใช่
การเปิดตัวหนัง The Stone วันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างครับพี่
ครับผม ผมคิดว่าคึกคักนะครับเอ่อผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ต้องคาดหวัง
คือครั้งเนาะ ต้องคาดหวัง
เพราะมีเอ่อบุคคลคุณภาพร่วมอยู่ในหนังหลายคนมากแล้วก็ที่แน่ๆพี่ชายผมพี่เป้เขาก็เป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับ
เนาะ เนาะ ครับครับ อ่า
ผมก็เลยอยากอยากดูมากๆครับตอนนี้
ตั้งใจมากพี่เป้กับเรื่องนี้นะ
ครับผม
เป็นบุคคลที่ให้เกียรติเราเสมอ
โอ้ครับ
ครับผม
นะครับเป็นคนที่เบิกฤกษ์รายการโคตรเซียนเทปแรกให้เราเลยนะกับพี่หมอกิจคอนเฟิร์มวันนี้
ครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับผม
วันนี้บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างครับพี่หมอครับ
พูดดีนะ
เนาะ
มันเป็นวงการที่ใสสะอาดนะ
อ่า
ครับ
นะครับเอ้าอันนี้เราคุยกันตรงใช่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 ครับแล้วก็แล้วก็
วันนี้มันมีมาตรฐานมันเล่นอะไรง่ายขึ้นเยอะแล้วมันไม่เหมือนแต่ก่อน
มันง่ายๆครับคือมันเป็นทางเลือกของการที่จะเก็บสะสม
อ่า กับ
นะครับในเรื่องของทรัพย์สิน
ครับผม
กับอ่าวันนี้มีโอกาสได้เจออีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์สายมวยชื่อดังเลยสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับ
วอดครับ
ครับพี่โบ๊ทสวัสดีครับ
ต้นครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็น
สวัสดีครับ
วี ไอ พี ของเพจแล้วด้วยนะ <laughs> ให้การสนับสนุนผมในเพจพระเครื่องสุวรรณกรด้วยนะพี่โบ๊ทนะครับวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่โบ๊ท
ยินดีครับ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  ผมก็ไม่เคยมางาน press มาก่อนเลยครับวันนี้วันแรกพอดีบังเอิญได้เล่นอยู่ในนี้นิดนึง
ครับ อ่าเห็นว่าอยู่ในช็อตด้วย
นิดนึงนิดนึง
พี่โดนลงขัน ยิงโป้งโป้งโป้ง แต่ไม่เข้า
เพราะเสี่ยแขวนของดีใช่ไหมคะ
ให้อยู่นิดนึงก็เลย
โอ้โห
วันนี้ก็เลยมาเป็นกำลังใจพี่เป้หน่อยครับผมครับ
อ่าถือว่า ในในในบทพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
เล่นเป็นเสี่ยไพโรจน์ครับ
อ่านี่
ตามหาพระสมเด็จเฮียรัตน์นี่แหละ
อ่า
แล้วก็มีต้องไปดูในเรื่องว่าเป็น
อ่ะ
อ่าได้
ยังไงต้องดูในเรื่อง
เดี๋ยวรอชมเลยมีเกริ่นๆไว้นิดนึงว่ามีร่วมเล่นในหนังเรื่องนี้ด้วยแล้วกัน
ครับ นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงครับ
นะฮะสวัสดีครับสวัสดีโกบอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยครับ
พี่ต้นครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่นะครับวันนี้มีโอกาสได้เจอโกบอยนะครับ
ดีใจมาก
ครับผม
อ่านะครับวันนี้บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างครับโกครับ
โอ้โหผมนึกว่าที่นี่คือพันทิป ตกใจมาก
เรียกว่าได้เจอคนคุ้นเคยกันเยอะแยะเลยนะ
ครับ
ๆครับผมพี่น้องพี่พี่น้องชาว
วันนี้เนี่ย
ครับครับ
พระเครื่องทั้งนั้นเลย
อ่า
ครับ
อ่า
เสียนเนี่ยเดินชนกันในงานเลย
ใช่
แล้วแนวโน้มของหนังเรื่องนี้เป็นไงครับดูจาก
พูดแล้วขนลุกเมื่อวานเนี่ยมีความมั่นใจมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณเป้
ภาพรวมแล้วครับ ครับ ครับ
อ่าพี่เป้
คุณเป้บอกว่าเป็นหนังเรื่องเดียวที่ผมแบบโคตรจะมั่นใจอ่ะ
อ่
ครับ
ว่าตอนเนี้ย
า ครับ
ทะลุสองสามร้อยแน่นอน
โอ้
โอ้โห
เออ
แล้วเดี๋ยวไปรอดูบรรยากาศภายในกันว่าหนังเรื่องนี้วันนี้เป็นยังไงนะวันนี้
ไปชมกันดีกว่า
นะ
ทนไม่ไหวแล้วไป
โอเค
ได้ครับ
ไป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 
ขอบคุณครับ
ครับ
เอาครับเอาครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าไปชมหนังในโรงนะพี่ออนนะ
ครับผม โอ้โหนี่เจียนตัวแล้วหกหก
คนเยอะมาก
ทุ่มหนึ่ง
คนเยอะมากสองทุ่มแล้วนะ
เฮ้ยสองทุ่มสองทุ่มอ๋อสองทุ่ม
คนเยอะมากเดี๋ยวไปชมภาพยนตร์ด้านในโรงกันว่าวันนี้หนังจะสนุกขนาดไหน
ครับผม
เอาใจช่วยเอาใจเชียร์หนังเรื่องนี้กันครับไปไปดูกัน
ครับผม
ก็เรียกว่าดูจนจบแล้ววันนี้
ครับผมครับผม
นะครับกับรอบพิเศษ
ครับผม
เปิดตัวหนังวันนี้พี่ออสดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
เดอะ หนังผมเองภาพรวมนะครับถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะตอบโจทย์ในยุคสมัยใหม่
อ่ะ ครับ ครับ
นะครับรู้เท่าทันทัน
ทัน
คนทันเหตุการณ์
อ่า อ่าโอเค
นะครับเอาเป็นว่าถือว่าภาพรวมผมประทับใจนะประทับใจนะครับ
อ่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็ต้องบอกว่า ผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ เข้าใจพี่เป้เลยนะเขาทำการบ้านเยอะจริงๆกับวงการพระเครื่ององค์ประกอบหนังทั้งหมดเนี่ยผมผมถือว่าต้องมาดูเลยสำหรับหนังเรื่อง
ครับผมครับ ครับครับ
The Stone ครับนะพระแท้คนเก๊
โดนครับ ครับผม
คำนี้คุณมาดูแล้วคุณจะเข้าใจคำว่าพระแท้
คนเก๋
คนเก๊จริงๆเลยดูจบคุณจะเข้าใจเลยว่ามันคืออะไรผมเชื่อว่าคุณต้องไม่พลาดนะ
ครับผม
ต้องไปดู
อุดหนุนหนังไทยด้วยนะ
อุดหนุนหนังไทย
นะครับเรื่องนี้ผมว่าคุ้มค่านะ
นะครับ ครับ
นะครับคุ้มค่ากับค่าตั๋วที่คุณจะเข้ามาดูผมมั่นใจเลยฮะ
ครับผม โอเควันนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยว ยังไงก็ฝากติดตามในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของพระเครื่องสุวรรณกรด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
YouTube TikTok
ครับผม
นะครับแล้วก็ Facebook รวมถึง
ครับ
ไลน์ Official ของเราด้วยนะฮะ
ครับผม
ก็ฝากติดตามคอนเทนต์นะครับต่างๆที่ออกมา
ครับ
ในอนาคตด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ